ท่านท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้อยู่กับผม พีเล่นทีมือสั่น วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการกดเลนไว้ แล้วดูดิเนี่ยทุกคนคือเขามามากันกันเป็นตีเว้ยฝั่งฝั่งตรงข้ามนะ ฝั่งตรงข้ามอ่ะเขามากันเป็นตีห้าคน แต่แต่วันนี้เราเราเราจะมาสังเกตที่ผม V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  กับเอาเอาเอาเลนว่าเราอ่ะควรเล่นยังไงให้แบบให้มันใช้ชนะทาง อันนี้ผมก็น่าจะพูดเบาหน่อยนะทุกคน เพราะว่า พวกพี่ๆผมเขานอนหลับอยู่นะ เราก็ต้องเงียบๆหน่อย ผมผมก็จะพูดพูดน้อยๆทุกคน rune ที่ผมใส่มา ผมใส่ rune ตีเร็วยี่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 สิบหกนะ คือ เนี่ยคือคือถ้าโอเมนเล่น off อะแนะนำให้ใส่ rune ตีเร็วยี่ยี่สิบหกทุกคนแล้วแล้วเราก็ หรือหรือหรือไม่ก็แล้วแต่ทุกคนอะเออ แล้วแล้วอันต่อไปพลังแฝงผมผมใส่เป็นนก นกยิงอะที่มันยิงยิงอะไรนั่นอะ เออแม่ง เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยคือเราควรเก็บเก็บเก็บใส่ใส่ใส่ stack รอทุกคน เราควรตีตีตีให้มันอะแล้วเราก็ค่อยค่อยลากเขามาสู่เดี๋ยว คือผมแบบสู้โหดอยู่ตอนเนี้ย บอกเลยผมไหว เล่นอะ มันไม่ไหวกับผมหรอกดูดิแม่งยืนแอคด้วย ยืนแอค <laughs> โอเคทุกคนไอ้นี้ผมไปเคลียร์ creep เลนเลนกลางนะเล่น off นี่ต้องต้องพยายามเคลียร์กลางถ้าถ้าถ้าเพื่อนเพื่อนเราไปอยู่ล่างกันหมด ไอ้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 เนี้ยคือผมสู้นะ เนี่ยไอ้เชี่ยแม่งจะตายอยู่แล้ว ไอ้เชี่ยทีทีเดียวแม่งตาย ไอ้เหี้ยรอดเฉยเลยสัส ไอ้ไอ้ไอ้นี้ผมก็จะไปเคลียร์ creep เลนบนเหมือนเดิม เชี่ยแม่งหลวงบูเข็มช่วยมันไว้ไง แม่งรอดเฉยเลยอันนี้ผมงงเลยเฮียรอดได้ไงวะ แต่ไม่เป็นไรนะ คืออันนี้ผมมาเคลียร์ creep ต่อเหมือนเดิมทุกคน เนี่ยเนี่ยดูดูดูอะไรดูอะไร มันจะใส่ผมนะแต่มันมันไม่ไหวหรอกทุกคน ผมหลบหลบไปข้างหลังมันไม่ใช่ skill โดนล็อก skill อันอันอัน ulti ผมมาพอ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 ดีทุกคน โดนล็อกไปไอ้ไอ้นี่คือผมฆ่าฆ่าฆ่ามันมันไปได้แล้วนะตัวหนึ่ง บอกแล้วหมูหมูผมบอกแล้ว คือเอาเอาเลนเจอผมนี่ก็คือแบบยากนะเอาจริง ยกเว้นตอน late game อะ late game ผมว่าผมผมก็ไหวนะเอาจริง ผมไหวหมดแหละ ไม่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 ขนาดมือผมหรอก หยอกนะหยอกหยอกเล่นนะทุกคน เมนเมนเอาเลนเขาคงกำหมัดเขาตัว อันนี้ผมหลบได้ หลบหลบไปอีกทางทุกคน แล้วนี้ผมล็อกแล้วอันนี้ผมยืนสู้เลยเพเพเพ นะคือถ้าเราสู้กับเอาอะไรนะพยายามลากเขาแบบ เข้าเข้าเข้าป้อมทุกคน เรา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 จะได้ตอดเขาเรื่อยๆนะป้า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 แกเห็นเห็นเห็นไหมที่ผมทำก็คือถ้าโอเมนหลายๆคนเจอเนี่ยเขาก็จะใช้ใช้วิธีนี้กันทุกคนคือเขาจะไม่สู้กันตรงๆยกเว้นถ้าของนำเนี่ยผมผมผมของนำนะ ตังผมพันสี่ละ ตังเขาประมาณเท่าเท่าเท่าไหร่ ตังเขาแค่หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยเอง เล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 เวลผมผมผมก็นำ ถ้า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 เราเจอเอาเอาเลนอะ เอาที่ถ้าถ้าเขาอยากชนะเรานะคือเขาต้องยืนสู้ทุกคนไอ้ไอ้นี่ผมกด skill ผิด <laughs> กด skill ผิดแม่งจะจับล็อก คือจะจับล็อกแต่แต่ล็อกล็อกไม่โดน จริงๆจังหวะนั้นไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องล็อกก็ได้คน ผมคำนวณพลาดไป ลืมไปไงว่าแบบตัวโอเมนก็มี damage อยู่ เพราะเพราะว่าเก็บเก็บ stack เรียบร้อย แล้วนี้เดินมาเต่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 า ถ้ามันถ้ามันยังไม่มีนะผมก็จะก่อ ก่อไปทุกคน ให้สังเกตที่เอาเลยไปละอันนี้เขาไม่ไม่สู้แล้วนะเพราะเขาไม่ไหวละเขาเขาเขารู้แล้วว่าไอไอไอโอเมนคนนั้นมันมันเก่งเกินเอาเอาไม่ลงจริงว่ะ จริงๆเนี่ยโอเมนอะถ้าจะเอาจริงๆนะคือเสียเปรียบเอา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 เลนทุกคน ไอเนี้ยผมผมก็ฝากเพื่อนแวนไปไปเคลียร์เคลียร์เลนกลางนะ ผมผมผมบอกเพื่อนไปละคือนะผมมามาเล่นเล่นกับเพื่อนอะสามคน จังหวะที่เขาไม่ไม่ใส่ผมก็จะไม่ใส่นะเพราะว่าผมไม่ไม่มี stack รอ คือเอาเอาง่ายๆเลยถ้าอยากชนะเลนอะอย่างแรกเลยต้องมีแบบต้องมีของสองชิ้นทุกคน ต้องมีเนี่ย ชิ้นอะไรนะที่มันเป็นดาบตีเร็วอะดาบแดงๆอะแม่งก็มีดาบแดงๆหลายอันด้วยว่ะ ลืมชื่อเชี่ยลืมชื่อเฮ้ยมันหาเราแล้วอันนี้เพื่อนเพื่อนผมบอกเลยให้เฮ้ยพีพีเอาเอาเอามังกร เอามังกรหรือของนะ ไอ้เหี้ยได้กดอันนี้ไอ้กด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 ผิด ไอ้เหี้ยเขินเลยว่ะเพื่อนผมแม่งจะเอามันจะเอาแล้วนะ ไหวนะบอกเลย เขายืนยืนสู้อย่างเงี้ยพลาดนะคิดซี่ไม่ไม่ไม่มาช่วยเพื่อนผมเอาต่อเลย สู้ต่อเลย แตก อ้าวใส่ดิครับ ไหวผมบอกแล้วผมไหวเนี่ย ตัวนี้มันมันไม่ขนาดนี้หรอก ถ้าถ้าอยาก ถ้าเราเล่นโอเมนเราเราเราอยากชนะจริงๆนะทุกคนไอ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 นี้ผมตีป้อมนะ นี่ไงได้ได้ของคนได้ของป้อมกูบอกเลยโคตรคุ้ม ไอช่องจังหวะนี้ผมกดแข่งไปรอดรอดได้ มันจะเอาผมนะ แต่มันกดกดกดผิด หนีไม่ได้อะไอ้ไอ้ไอ้นี่ผมแม่งกว่าวาผิดวาผิด <laughs> วาใกล้เกิน จริงๆต้องวาแบบในๆเลยนะ อันนี้เราน่าจะ น่าจะยังไม่เสียป้อมผมจำจำได้จำได้ไอ้อันนี้ผมจำได้น่าจะยังไม่เสียป้อม วีวิธีที่เราถ้าเราเล่นโอเมนเจอเจอเลน เราควรที่จะแบบเก็บสส stack creep ทุกคน คือมันไอเก็บ stack creep เนี่ยมันใช้ได้บางคนกับกับเราเลนบางคนทุกคนเอาเลนบางคนที่เขาเล่นเป็นอ่ะเขาก็จะแบบยังไงอ่ะ เขาเขาก็จะไม่แบบ คือเขาจะจะจะตอดเราแหละแต่ถ้าเราเริ่มวิ่งเข้าเข้าเข้าไปในป้อมอ่ะเขาเขาจะออกออกมาทันทีเหมือนเขาตีไล่เราเฉยๆอ่ะ เนี่ยแล้ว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 ผมเอาเอานี้มาด้วย คือเลนแบบโดนโดนผมกดกดยับอ่ะอันนี้ไถสามนะ สวยจัด ไอ้เหี้ยนี้ flicker ไม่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 ฟิกไม่ฟิก หลวงปู่เข็มช่วยไว้อีกแล้วว่ะของขลังผมแม่งดีเกินห้อยห้อยไว้เต็มคออ่ะกูบอกเลยโอโอโอเป็นผมอ่ะ ห้อยไว้เต็มคอ ป้อมบนหน้าน่าจะแตกนะอันนี้ผมพลาดเพราะว่าผมเอาเอาเอาแต่บวก แต่แต่แต่อะไรไม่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 ไหวกับผมไงเขาเลยวิ่งหนีอย่างเดียว ทำถูกนะ ไอ้นี่ผมผมจับจับล็อกนะ จับล็อกแต่แต่ผมโดนโดนโอ้โหโอ้โหเฮีย โดน shutdown ไม่มีคนเข้าเนี่ย ไอไอนี้กอไปนะทุกคน จังหวะที่ผมตามผมก็จะกอเพราะผมแบบ <laughs> ไม่รู้จะพากอะไรดีวะ <laughs> โอเคตอนตอนนี้เราก็ชมไปนะอันนี้บันบันบันบัตเตอร์ไฟตีป้อมแตกแล้วปุ๊บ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  ห้าคิวคิวได้ไป อันนี้ยังไงอันนี้ยังไงอันนี้ผมล็อกหลบมานะ อันนี้ผมผมยังยังไม่ล็อก เพราะว่ามันยังไม่จำเป็นผมผมโดนแล้วยังไงก็ตาย อันนี้กากากาจะลาเพี้ยนแล้วหน่อย ผมตีแต่ป้อมผมบอกเลย <laughs> ถ้าเราเล่นโอโอมันเราเราเราต้องตีแต่ป้อมถ้าเป็นไปได้ ตีแค่ป้อมอะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมสิงขาดแล้วมึงเอาไงวะไอ้เหี้ย มึงเอาไงวะไอ้เหี้ย ไอ้สัส ตามผมมาจังเลยแม่งเอาแม่งเลยนี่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 ไอไออันนี้อยากกับปออันนี้อยากกับปอ ไออันนี้แบบห้าวห้าวเฉยๆนะทุกคน ดูดิไอเหี้ยโดนโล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  damage ไป จริงๆช็อตเนี้ยควรควรควรวิ่งหนีนะคน เราไม่ควรสู้นะเราแค่แบบรับรับ damage ไปก็พอ เออแล้วก็เทคนิคต่อไปที่โอเมนหลายคนก็น่าจะรู้ แต่บางคนเผื่อบางคนไม่รู้นะคนก็คือถ้าเอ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 าเลยนะช็อตที่เขากดกดกดอันอัน ulti อะให้ให้ให้เราแบบกดกด skill สองเลยเพื่อเป็นการลด damage ลด damage นี่มันลดกี่เปอร์เซ็นต์นะผมลืมละลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ใช่ลดลดประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้ damage ของอเลนที่ทำใส่เราโคตรเบาบอกเลยโดนแค่สองร้อยสี่ร้อยดังนั้น ดา damage จริงมันอะไอ้เหี้ย โคตรเกรียนแล้วแล้วเนี่ยโอ้เพื่อนเราโดน shutdown ไอ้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 นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนนะ ผมบอกเลยผมไหวหมดผมไหวหมดจังหวะนี้ไอพี่ยังไง ไอพี่จับล็อกล็อกโดนด้วย ดูดูผมตีแต่คิกซี่ดิ ผมตีแต่คิกซี่เหี้ยไหวเลยเป็นไง นี่อ่ะมันไม่ไหวผมล็อกไอ้พวกเนี้ย แต่แต่แบบแม่งตุ๋ยป้อมดูดิ <laughs> มันตุ๋ยป้อมนะทุกคน เออผมผมผมลืมไปเลยว่าเขามาแบบตีห้าคนไอ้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 นี่ผมบอกบอกเพื่อนละ ว่าเขาแพ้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 พยายามรอเรา โดนลุมไปดิโดนลุมไปดิ โดนลุมไปดิ สองหนึ่งไม่ถือว่าลุมนะอันนี้เขาพลังบีมีมิตรภาพช่วยช่วยกันสู้ทุกคน อันนี้ผมผมบอกเพื่อนละ เฮ้ยมึงไม่มากันป้อมวะ ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งตีขี้ป่าอยู่เนี่ยเพื่อนผมมันมันมันเล่นตัวมีหน้า ตอนนี้เงินเงินเรานำเขาสามพันบาทนะทุกคน ผมบอกเพื่อนเพื่อนแล้วว่าเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปแยกดันเองเดี๋ยวกูไปแยกดันเอง ไม่ไม่ไม่งั้นเราแบบจะเสียป้อมละเดี๋ยวผมคอยรอให้ ไอ้นี้เพื่อนเพื่อนผมมันมันมันเล่นบาทอีกคนนึงนะ เพื่อนผมทุกคนก็สามารถไปแอดมันได้นะมันมันโหดโหดโหดอยู่ทุกคน แต่มันอาจอาจจะปากปากดีไปนิดนึง <laughs> ไอไอไอนี้ก็คือมาเราเรามาตุยป้อมละเราเราเพื่อนเพื่อนผมมันบอกว่าเฮ้ยพีพีเดี๋ยวเดี๋ยวกูแยกดันเองจริงๆอ่ะเออตอนนั้นอ่ะคือโอเมนอ่ะมันแยกดันดีกว่าบัตทุกคน คือบัตอ่ะมันสู้กับเอาเอาเอาอาอาเลนไม่ได้มันเลยต้องหนีทุกคน แต่แต่แต่ถ้ามาผมไหวนะผมบอกเลย อันนี้เราก็แพ้ไฟไปนะ เงินเงินเงินเขาเริ่มเริ่มตามตามเราละตามเราหนึ่งพันละ อันนี้ผมวิ่งไปไอ้นี้เขา เสีย flicker แต่ผมเอาไง ดึงไม่โดนแม่งเสียเสียเสียดายเลย ไถมาเขาเขายังไถผมไม่โดนเลย ไอ้นี้เราก็น่าน่าจะป้อมแตกนะ ดูแม่งดิเกรียนจัดอะไอ้เหี้ยสายตีป้อมเนี่ย ดูดูใส่สุดด้วยแม่ง ใส่สุดจัด มีมีมีน่าเจอเจอเลนเอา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 เลนแพ้อยู่แล้วนะอันนี้ผมผมพยายามเลน carry ทุกคน ดูดูดูไอ้เหี้ยแล้วดูดู โหสัตว์ผมพยายามตีตีแต่ carry แตกคู่นะเพราะว่าแม่งไม่มีคนเข้าเลย ไอ้เหี้ยกูเข้าคนเดียวไอ้สัตว์ อันนี้เป็นไง เพื่อนผมกันไหวอยู่ทุกคน เอาตายไอ้ไอ้ไอ้นี่แม่งเล่นโคตรโหดอะบอกเลย <coughs> มีหน้ามันโกง เอาเอาเลยเหรอถ้าถามว่าสู้มีหน้าไหมก็ สู้ได้แต่สู้ยากทุกคนสู้สู้สู้ลำบากอันนี้เพื่อนผมแม่งก็ไปแจกแล้วไปตายเขาอีก อันนี้ผมทำไงทำไงดึงดึงมาดึงมาคือผมตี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 เก็บเก็บ stack อันนี้เราก็ถอยมา คือผมเนี่ยที่ที่ที่ผมตีครบ stack อะเพราะเพราะเพราะว่าผมจะเอาความเร็วเคลื่อนที่นะสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็มาล็อกที่เผลอเลย ความเร็วเคลื่อนที่บวกสามสิบเปอร์เซ็นต์นะ ลืมแล้วไม่ไม่ค่อยได้อ่าน skill อ่ะ เฮีย เห็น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 ได้ชัดเลยทุกคนอ้าวไอ้เฮียนี่ผมผมดึงเลยแล้วแล้วผมบอกไอ้สัตว์ สวย เจ้าจังหวะนี้ดึงดึงสวยจัดเลย หมาแม่งมากันทั้งตำบลน่ะ เอาเธอคนเดียวไอ้สัส อันนี้ผมก็มาตีนี่นะเนี่ยเขาเขาหนีผมอะ ผมเลยไม่ได้บวกเลย เงินผมนำเขาสองพัน เนี่ยนะผมผมตีแต่ป้อมผมตีแต่ป้อม หนีไอ้เหี้ย ดีนะกูมีลด damage ทุกคนไม่งั้นกูตายแล้วไอ้เหี้ย ดูดูดูไอ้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 อะไรมัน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 ไปแยกดันดิ แม่งจะตีป้อมอย่างเดียวเลย ไอ้ไอ้ไอ้นี้ผมผมกะจะล็อกนะเพราะว่าบัตรบัตรมา แต่แต่ดึงไม่โดนว่ะมันมันไหวพริบดี มันรู้ตัวทันนะถ้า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 ผมพูดอะไรไม่ดีไปกับคนที่เล่นเกมฝั่งตรงข้ามต้องขออภัยด้วยนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะ ปึ๊บ ดึงมาไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยคือผมกดกดผิดเดี๋ยวก่อน คือแบบ มัน มันเล็งเองอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่อยากอ้างอ้างอ้างเยอะนะขี้เกียจอ้าง ตีคีไปได้ไง เดี๋ยวนี้ละเดี๋ยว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 เนี่ย ช็อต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 ที่ผมจะ จะจะจะได้โชว์ มาดิ ไอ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 เนี้ยผมผมบอกเพื่อนแล้วแต่เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูไปเคลียร์เคลียร์เลนล่างเองเองเองว่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมผมเสียมันมาหลอยป้อมไง ผมเลยไปเคลียร์เลนล่างแล้วแล้วเนี้ยเขาเขาไฟไฟกำลังจะมานะทุกคน ไฟไฟกันแล้วไฟกันแล้ว ไหลไหลลงมา โดนโดนโดนดูดูดูโดนโดนอะไร โดนผมล็อกมา เป็นไงจังหวะนี้จังหวะนี้ อุ๊บดึงมา หลบ อืม โคตรโหดนะครับอื้อหือโหดเกินไปหรือเปล่าบางที แบบจัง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 หวะที่เพนเพนเขาพุ่งมา แล้ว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 ผมกดดึงอ่ะคือเมื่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 อก่อนอะ เพนอ่ะตอนที่ใช้ skill นะสามารถต้านต้านสีสีได้ใช่ปะ หรือว่าต้านไม่ได้วะเนี่ยกูก็มั่วเหมือนกันอ่ะเออโอเคนั่นก็เอาเป็นว่าจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับก็คือ เอาเลนโดนผมกดเลนไปจากคือมันมันแล้วแล้วแล้วแต่คนเลยคน ว่าแบบยังไงว่าเราเจอเขา เล่นเล่นเล่นเป็นเก่งเล่นเล่นเล่นเป็นหรือเปล่าคืออาเรนทีมนั้นเขาก็โหดทุกคนแต่ว่าเขาเจอเหลี่ยมไง เหลี่ยมกับประสบการณ์คือผมอะเล่นโอเมนมามากกว่า หนึ่งล้านตา ไม่อยากจะโม้หรอก โอเคครับ อี พี นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ หนึ่งล้านตาหรือหนึ่งตาวะลืมละ